สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับในวิดีโอนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่านาฬิกาทรายแบบ slow motion มันเป็นยังไง ฮ่าฮ่า Infinity ก่อนอื่นเลยนะครับเนี่ยผมเซตฉากอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมกำลังจะถ่ายลง Tiktok ครับเป็นนาฬิกาทรายแบบ slow motion นะครับเพื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าผมมีช่องใน Tiktok ชื่อเดียวกันเลยครับไป search หาได้เลย ห้าห้าห้า Infinity นะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องนะครับผมจะเป็น TikToker ด้วยแล้ว <laughs> อ่ะพอดีผมว่าจะถ่ายลง Tiktok แล้วแบบเอ้ยเออเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่ได้ดู Tiktok ดูแต่ YouTube ไงเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอ้ยให้เพื่อนๆใน YouTube ดูด้วยดีกว่านะครับคือที่ผมจะเอามาถ่ายให้ดูอ่ะเพราะว่าผมลองถ่ายดูเล่นๆครับแล้วมันเจอสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับเกี่ยวกับนาฬิกาทรายเนี่ยแบบ slow motion ไม่ใช่ slow แบบ super slow เลยครับแบบ super slow จะเจอภาพอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเกี่ยวกับนาฬิกาทรายครับผมเลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่านาฬิกาทรายแบบ slow motion และ super slow motion เนี่ยมันมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่ครับเรามาดูกันเลยครับอ่ะมาถ้าเป็นนาฬิกาทรายปกติทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเราคว่ำปุ๊บมันก็จะจับเวลาครับเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ตัวนะครับเหมือนอย่างตัวเนี้ยเป็นห้านาทีครับถ้าเป็นปกติครับเราก็จะมองเห็นทรายวิ่งลงแบบนี้ อ่านะมันก็จะเห็นเป็นทรายแบบเออก็วิ่งลงเป็นเส้นธรรมดาลงมาปกตินะครับไม่ได้เห็นเป็นอะไรพิเศษนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดมันเป็นภาพ slow motion หรือถึงขั้น super slow motion มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับนี่ครับนี่คือเริ่ม slow แล้วครับมันก็ไม่ได้รู้สึกช้าอะไรมากเท่าไหร่ครับเราก็ยังมองเห็นเป็นทรายวิ่งลงมาเหมือนเดิมอยู่ดีใช่ไหมมันก็เป็นวิ่งลงมาปกติมันไม่ได้ดู slow อะไรแตกต่างเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้คือ slow แบบธรรมดาครับ slow อันนี้คืออยู่ที่สองร้อยสี่สิบ frame per sec นะครับก็คือหนึ่งวินาทีมีสองร้อยสี่สิบภาพครับมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ช้ามากเท่าไหร่นะครับคราวนี้ครับเราไปดูแบบ super slow ดีกว่านะครับขอบอกเลยว่าอึ้งแน่นอนครับเตรียมตัวดูครับพร้อมไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วไปดูนะครับ super slow ครับปึ๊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 บสังเกตไหมครับมันกระตุกกระตุกครับคล้ายๆเหมือนเป็นภาพแบบจากโลกอนาคตหรือภาพจากเกมที่มัน lag หรือกระตุกอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ครับอันนี้คือภาพแบบ super slow ครับคล้ายๆว่าจังหวะที่มันวิ่งลงครับมันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าแบบเวลามันลงมันคงลงแบบทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามองรวมๆมาเราก็เห็นมันลงมาเป็นเส้นยาวๆไม่รู้สึกอะไรครับแต่พอเจอ super slow ไปครับเห็นไหมเหมือนกระตุกครับปึ๊ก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 โอ้ เห็นไหมดูมันไปเรื่อยๆนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับเห็นไหมมันแปลกมากครับพอเจอภาพ super slow แล้วกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับแบบเอ้ยทำไมภาพกระตุกกระตุกกระตุกอย่างเท่อะไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่านาฬิกาทรายจริงๆแล้วมันวิ่งลงแบบนี้ครับมันวิ่งลงแบบกระตุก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 นะครับโอ้โห อย่างที่บอกครับคือถ้าให้เดาอ่ะมันก็คงแบบลงมาทีละส่วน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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่มันเร็วมากๆไงมันเลยแบบลงมาทีละส่วนแล้วติดกันติดกันมันเลยดูเป็นเส้นยาวๆทั้งที่จริงแล้วมันแบบปุ๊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 บโอ้ว้าวเนี่ยครับความลับของนาฬิกาทรายครับซึ่งถ้าไม่ได้ถ่ายด้วยกล้อง super slow จะไม่เห็นอย่างนี้เลยครับ <laughs> นั่นแหละครับวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่พอดีลองถ่ายเล่นๆแล้วเจอแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆก็เลยอยากจะเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆดูครับว่าโอ้นาฬิกาทรายจริงแล้วมันมีความลับซ่อนอยู่อย่างนี้นี่เองเห็นไหมมองไงก็ไม่รู้ครับมันไงก็ไม่มีทางเห็นเลยว่ามันเป็นเส้นแบบนั้นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เรามองเปล่าๆก็เหมือนเป็นเส้นยาวลงมาไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นท่อนๆอย่างนั้นสุดยอดเลยครับเรื่องของเรื่องไม่มีอะไรหรอกวิดีโอนี้อยากจะมาโฆษณาว่าผมทำช่อง TikTok แล้วนะครับลงวิดีโอเป็นประจำด้วยวันละสองวิดีโอสามวิดีโอเลยนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามเข้าไปกดติดตามก่อนได้เลยนะครับที่ช่อง TikTok ชื่อเดียวกันครับ ห้าห้า Infinity นะครับ ส่วนวิดีโอในการสายนี้ใน TikTok ก็ลงด้วยเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับนี่สุดยอดครับก็เหมือนเดิมแล้วกันเพื่อนๆอยากดู slow motion ของอะไรอีกบอกมาเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับในในมือถือเราถ่าย slow motion ได้ก็ขอเล่นสักหน่อยหนึ่งอ่ะเนาะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปนั่งดูนาฬิกาทรายให้เพลินๆฟินๆดีกว่าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ นาฬิกาทรายก็เฟี้ยวเหมือนกันเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างในนาฬิกาทราย